สวัสดีครับ วันนี้ YouTube ช่อง Prasit Sathusen นะครับ จะนำเสนอการทำซองหรือกระเป๋าหนังใส่โทรศัพท์และใส่เงินนะครับ ซึ่งหนังเนี่ยเราได้ซื้อมาเป็นกิโลนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมา วาดแบบลงในกระดาษเสียก่อนนะครับ เมื่อวาดแบบเสร็จแล้วเราก็มาทาบที่แผ่นหนังแล้วก็ขีดเส้นใช้คัตเตอร์ตัดตามรูปแบบที่เราได้วาดไว้ อันนี้เราจะเป็นวิธีการใช้เย็บมือนะครับ เราจะตัดหนังตามแพทเทิร์นกระดาษที่เราได้วาดและตัดไว้แล้ว แล้วก็นำมาเย็บโดยใช้เหล็กนำตอกนะครับ อันนี้เราทำไว้ใช้เองนะจากเศษหนังที่เป็นกิโล เศษหนังซื้อมาเป็นกิโลก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทถึงสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ อันดับแรกเบื้องต้นเราทำไว้ใช้เองนะครับ ก็จะดูไม่เรียบร้อยหน่อยครับเราจะทำซองหนังเป็นสอง สองชิ้นนะครับ เอามาประกบกัน อ่า ด้านหน้านี่เราจะใส่พวกพวกนามบัตรหรือบัตร เอ ที เอ็ม บัตรต่างๆ ส่วนด้านหลังเราก็จะไว้ใส่เงิน เป็นขนาดของแบงค์ชนิดต่างๆนะครับ หนังที่เรามาทำนี้มันถูกจะหนาแต่ก็นิ่ม ดังนั้นเราหัดทำเบื้องต้นนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ เช่นซิปหรือว่ากระดุมอะไรนะเราก็จะใช้หนังด้วยกันเนี่ยขั้นเห็นว่าด้านหน้าเราลองเตรียมไว้รองรับเพื่อเวลาเรามีฝาปิดล็อกครับพอจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ เราใช้มือล้วนๆเลยนะไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยครับเราจะเย็บชิ้นในที่เย็บยากก่อนแล้วถึงจะมาประกบกันในด้านหลังนะครับ ด้ายที่เราเย็บเป็นด้าย เทียนนะครับ ก็จะดูลื่นหน่อย แต่หนังนี่ค่อนข้างหนานะครับ พอตอกลงไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นรูเลย ต้องต่อตอก สองถึงสามครั้ง ยิ่งถ้าแผ่นหนังซ้อนกันเนี่ยต้องตอกถึงสามครั้ง ดูถึงจะทะลุหนังได้ บางครั้งในการเย็บก็อาจจะต้องระวัง นิ้วนะครับ เพราะว่าเข็มเนี่ยอาจจะพลาดมาทิ่มเราได้ เพื่อความปลอดภัย จัดรูป ให้เสมอ ต้นเสมอปลายกัน เพราะ อุปกรณ์ที่เรา ตัดหนังนี่เราก็ใช้คัตเตอร์ อาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ ก็ก็สำหรับมือใหม่ที่หัดทำเบื้องต้นนะครับ ท่านที่สนใจทำไว้ใช้เองนะก็ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ ช่อง Prasit Sathusen
แข็งเหรอ
ก็จะนำเสนอ หลายๆเรื่องหลายราว อาจจะไปโดนใจของ ใครบางคนก็ ดีมีประโยชน์นะครับ หากท่านใด ว่างๆ
เช็ดอยู่คืนนั้นแหละคืน ขาว ก็เดี๋ยวทิ้งละเช็ดก็ทิ้ง
ให้เสร็จแล้วนะครับ พอดีตั้งกล้องไว้มองไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเย็บกระดุม เพื่อปิดฝาแล้วก็เวลาล็อก จะได้ไม่เลื่อนได้นะครับ เพราะเรายัง ไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ สำหรับทำโดยเฉพาะเช่นซิปหรือกระดุมแป๊กนะครับ ก็ค่อยๆสรรหานำมาลงเป็นคลิปเอาไว้ นี่ก็จะเสร็จเป็นรูปร่าง สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ใช้เป็นประโยชน์ได้ นี่กระดุมตรงนี้เอาไว้ล็อก แบบเป็นหนังครับ ใบใหญ่จุใจครับ ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์คาดเอวไว้ที่ใส่ตังค์และโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ